กราบสวัสดีทุกคนกันอีกครั้งนะคะมาพบกับหนูนานะคะแห่งช่อง Toy-Preorders Channel นะคะช่องที่จะเล่าสปอยการ์ตูนเกมนิยายแล้วก็โมเดลต่างๆแล้วก็ไดอารี่ด้วยนะคนไหนที่แบบตามหาช่องที่อยากจะฟังเรื่องเล่าเยอะแยะมากมายภาษาคนเปย์จนหมดเนื้อหมดตัวเหมือนกันก็อย่าลืมกดไลค์กดตามกด Subscribe ให้ช่องหนูนากันด้วยนะคะและก็ในวันนี้นะคะทุกคนเราก็มาเล่าอันที่จริงบอกว่าเล่าจากความทรงจำได้ไหมนะเพราะว่าเราอะซื้อเรื่องนี้ไปนานแล้วฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราสนุกมากๆมันเป็นแนวลูกสาวซนๆนะคะจากเว็บ kakoo นั่นเองค่ะนั่นก็คือชื่อเรื่องที่มีว่า สิทธิพิเศษของผู้สวมร่างค่ะคืองี้ทุกคนน่าจะจำ feel ได้ใช่ไหมว่ามันมีช่วงหนึ่งที่แบบกระแสลูกสาวมันมาแรงมากมันก็จะมีลูกสาวแนวนั้นแนวนู้นแนวนี้แต่ว่าแนวที่เราจะแนะนำในวันนี้เป็นแนวที่ค่อนข้างแปลกนิดนึงเนาะคือน้องมีเวลน้องอัพเวลน้องตกมอนได้นะคะก็คือเรื่องที่มีชื่อว่าสิทธิพิเศษของผู้สวมร่างจาก kakoo นั่นเองค่ะโอเคเนื้อหาเป็นยังไงอะเนาะเรามาเล่ากันแบบเอาจากความทรงจำเลยนะเพราะว่าเราเปไปนานแล้วโอเคเรื่องมันจะสนุกตรงที่มันเล่าเรื่องของเด็กคนหนึ่งที่เกิดมาในโลกต่างโลกนั่นแหละนะคะแล้วในโลกนี้เนี่ยมันก็จะมีพระเจ้าอยู่ซึ่ง คนก็คงจะเสื่อมศรัทธากันไปแล้วนะ น้องเนี่ยก็เกิดมาเป็นเด็กดีเป็นเด็กน่ารักงุ้งงิ้งตะมุตะมิไปนะคะแต่ว่าน้องนะคะก็มีความฉลาดเฉลียวน้องคนนี้เป็นเด็กฉลาดก็จะมีไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นให้เรื่องอัปเดตกันตลอดเวลาแล้วก็มีความแบบเขาเรียกว่าเจ้าคิดเจ้าแค้นได้ไหมนะใช่คือเวลาใครมาหยุมหัวน้องน้องก็จะแบบหาช่องทางแบบหยุมหัวกลับแบบด้วยความที่น้องเบสเป็นคนที่แบบโตแล้วใช่ไหมแล้วกลับมาเกิดใหม่เป็นเด็กเวลาโดนกลั่นแกล้งแบบเด็กๆจากคนอื่นน้องก็สามารถที่จะแบบว่าสร้างสถานการณ์หยุมหัวคืนได้นะคะก็เลยเป็นแนวซนๆเนาะแต่ว่าในแนวซนๆเนี่ยในโลกนี้อย่างที่เราเล่าไว้เบื้องต้นใช่ไหมมีพระเจ้านะคะฉะนั้นน้องเนี่ยมีวันหนึ่งก็แบบอยากจะแบบสวดมนต์ภาวนาคือบ่นนู่นนี่นั่นแต่บังเอิญบ่นอีท่าไหนไม่รู้ไปถูกใจพระเจ้าของโลกนี้เข้าค่ะคือเรียกว่าเป็นระบบแล้วกันระบบของโลกนี้เข้าเขาก็แบบเหมือนจะเอ็นดูน้องนะคะก็เลยเริ่มเปย์สิทธิพิเศษต่างๆให้กับน้องทำให้น้องแบบ จู่ๆก็เทพทรูแบบไม่รู้ตัวแต่ว่าเป็นเทพทรูแบบมีจำกัดเวลานะมีเงื่อนไขไม่ใช่แบบอ๋อฉันเวลตันแล้วไม่ใช่ค่อยๆพัฒนาไป ทีนี้ในเรื่องเนี่ย พูดถึงแนว ลูกสาวก็ต้องมีพระเอกใช่ป่ะพระเอกก็แบบเป็นเด็กน่ารักที่อาจจะถูกข้อบังคับให้เป็นคนดีเพื่อที่จะได้ใช้พลังศักดิ์สิทธิ์ได้พระเอกก็เป็นนักบวชนะคะที่อยู่ในโอวาทของทาง ศาสนาละกัน ทีนี้ช็อตที่มันเป็นที่เป็นตอนล่าสุดเลยที่หนูนะอ่านค้างไว้คือประมาณว่าสองคนนี้ก็เจอกันแล้วแล้วก็ได้ไปบุกป่าฝ่าดงนะคะด้วยกันด้วยความที่ว่าเจอปีศาจค่ะก็เลยสู้กันแล้วก็ปราบสำเร็จถ้าเราย้อนไปให้ไกลกว่านี้หน่อยเนี่ยคือระหว่างที่น้องเนี่ยได้รับความช่วยเหลือจากทางระบบใช่ไหมน้องก็ได้ skill เหมือนกับจุติร่างมาซึ่งสามารถแบบใช้พลัง Holy Attack ได้แบบเวลเต็มนะซึ่งก็เอาความสามารถตรงนี้ด้วยนะคะทำให้ตัวละครที่ควรจะตายในเรื่องก็กลับมามีชีวิตทำให้เขตของตัวเองอ่ะเจริญรุ่งเรืองขึ้นแล้วก็การที่น้องปรากฏมีพลังศักดิ์สิทธิ์เต็มร่างขนาดเนี้ยทางศาสนาเขาก็แบบหากันให้ควักเลยค่ะ ตอนนี้ก็เลยจบลงที่น้องเนี่ยก็แบบเป็นลมใช้พลังเยอะไปเกรดหมดนะคะลงที่อ้อมอกของ พระเอกตัวน้อยของเรานะคะเรื่องนี้มันจะเป็นแนววุ่นๆสนุกสนุกซุกซนค่ะคนไหนที่อ่านจะแบบแนวลูกสาวแนวหลานสาวเอ็นดู แล้วก็แบบเพลินๆมีแอคชั่นหน่อยให้แบบไม่เบื่อเรื่องนี้สนุกนะเป็นเรื่องที่ combination ระหว่างความแอคชั่นกับ rom-com comedy สนุกลายเส้นสวยคนไหนที่อยากไปตามอ่านต่อแบบเต็มๆเป็น full option ก็ตามต่อกันได้ที่ kakoo นะคะตอนนี้ออกมาทั้งหมด33ตอนด้วยกันแล้วนะคะก็ อ่านเถอะสนุกจริงๆเรื่องนี้ส่วนคราวหน้าเราจะมาคุยกันเรื่องไหนแอบไม่บอกกดติดตามเราก่อนได้ไหมจะได้แบบมีกำลังใจดีๆในการเล่าเรื่องราวต่างๆให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ Subscribe นะ Subscribe Subscribe ให้เราด้วยนะคะที่ช่อง Toy-Preorders Channel นะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ